บีกริมร่วมกับกลุ่มบริษัทพาวอินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหินรีสอร์ทและบลูพอร์ตหัวหิน จัดงานแข่งขันขี่ม้าโปโลบนชายหาดการกุศลระดับทวีปเอเชีย รายการอินเตอร์คอนติเนนตัลบีกริมบีชโปโล สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ณ ริมหาดหัวหิน บริเวณด้านหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหินรีสอร์ทจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมอบรายได้การกุศลให้โครงการกำลังใจในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา นำไปใช้ประโยชน์ในการส่งต่อความรักการช่วยเหลือผู้ต้องขังทั้งชายและหญิงในเรือนจำให้สามารถมีอาชีพมีความสามารถด้านกีฬาและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ